ใครจะเชื่อว่าน้ำตาแห่งความสุขในวันที่พิเศษอย่างวันเกิดจะถูกมัดรวมเข้ากับความรักโรแมนติกที่กระตุ้นหัวใจคนดูได้ขนาดนี้ จริงๆ แล้วสิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือโมเมนต์อบอุ่นจากคู่รักนนกุลและแอฟทักษอรที่ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนคลับหลายคนต้องละลาย แต่ยังจุดประกายความคิดในหัวใครหลายคนด้วยบอกเลยว่า ถ้าคุณคิดว่าการเฉลิมฉลองวันเกิดเป็นแค่เรื่องธรรมดาลองอ่านต่อไปสิ เพราะเรื่องราวนี้ยิ่งทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพถ่ายที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นใจแล้ว เมื่อนนกุลร่วมกับพี่น้องในครอบครัวเดินทางมารวมตัวฉลองวันเกิดให้กับแฟนสาวหวานใจอย่างแอฟทักษอรซึ่งในวันนั้นทำให้คนดูรู้สึกถึงความสนิทสนมที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดระหว่างสองครอบครัวทุกคนมาร่วมงานเลี้ยงด้วยความยินดียิ้มแย้มกันอย่างสนุกสนานเป็นภาพที่แสดงถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวแต่รวมถึงการผสมผสานกันจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพราะหลังจากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาส่วนตัวระหว่างนนกุลและแอฟเท่านั้นจริงๆแล้ว คู่รักทั้งสองได้จัดดินเนอร์มื้อพิเศษเพื่อฉลองวันเกิดของแอฟ โดยนนกุลเลือกที่จะแบ่งปันโมนี้ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมอย่าง อินสตาแกรม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถแชร์รูปภาพและเรื่องราวส่วนตัวได้อย่างง่ายดายสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคยลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับการโพสต์รูปใน Facebook แต่เน้นที่ภาพสวยๆและฟีดชัวร์แบบมืออาชีพมากกว่านนกุลโพสต์รูปภาพจากค่ำคืนนั้นพร้อมกับคำบรรยายที่ชวนหัวว่า Birthday Dinner Taksaorn Bunny and Her Chili ซึ่งแปลว่าเป็นงานเลี้ยงวันเกิดพร้อมกับกระต่ายและพริกของเธอนี่เองที่ทำให้ภาพที่ดูธรรมดากลายเป็นเรื่องหวานซ่านเพราะมันสะท้อนถึงความรักที่อบอุ่นและเล่นๆกันระหว่างคู่รัก แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มกลายเป็น controversial เล็กน้อยเพราะแอฟทักษอรตอบกลับคอมเมนต์ด้วยความรักที่พุ่งทะยานสูงลิ่วโดยพิมพ์ว่า and her พร้อมกับอีโมจิโคอาล่าที่น่ารักและใบโคเวอร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความหวงแหนและอิจฉาเล็กน้อยในแบบที่แฟนๆชื่นชอบงานนี้จึงมีลูกแฟนๆร่วมวงพูดคุยกันอย่างคึกคักโดยแซวแอฟกันอย่างสนุกสนานเช่นวีเต็มสิบไม่หักเลยค่ะคนสวยให้ชนะเลิศเลยคลั่งรักกันมากหรือมีโคอาล่าเป็นของตัวเองด้วยแปลอย่างนี้ใช่ไหมคะน่ารักที่สุดค่ะและอีกหลายเสียงที่ยกโยก องค์ความน่ารักเช่นน่ารักมากค่ะทานเยอะๆนะคะมีความสุขมากๆค่ะไว้น่ารักกิ้วกิ้วคุณครูคะมีคนหวงแฟนแล้วหนึ่งรักกันเยอะๆเลยนะคะคอมเมนต์เหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความชื่นชอบแต่ยังสะท้อนถึงการที่แฟนๆมองว่าความรักของทั้งคู่เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบจนบางคนอาจคิดว่ามันหวานเกินไปหรือไม่จริงจังพอสำหรับชีวิตจริง แต่บอกตรงๆนะมีคนจำนวนไม่น้อยที่อาจเห็นต่างบางคนอาจมองว่าการแสดงความรักแบบนี้ในที่สาธารณะผ่านโซเชียลมีเดียเป็นการเปิดเผยส่วนตัวมากเกินไปและอาจถูกมองว่าเป็นการทำเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองมากกว่าความจริงใจคุณคิดอย่างไรล่ะ เซเลบควรมีสิทธิ์ในชีวิตส่วนตัวมากแค่ไหนหรือการแชร์โมเมนต์แบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของความบันเทิงที่ทุกคนควรสนุกด้วยอย่าลืมมาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันนะถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการที่แฟนๆแซวกันแบบนี้มาพูดคุยกันเถอะ